หลากหลายประเด็นที่ได้ติดตามกันนะคะในค่ำคืนนี้ค่ะ
ค่ะ
เริ่มต้นที่เรื่องราวแรกกันก่อนเลยนะคะกับครอบครัวพี่ออนมีพี่น้องไหมคะ
มีสิคะมีพี่ชายอีก2 คน
รู้สึกน้อยใจว่าคุณพ่อคุณแม่รักไม่เท่ากันไหมคะ
ไม่นะคะเพราะเป็นลูกสาวคนเดียวคนสุดท้องอะค่ะก็คิดเอาเองว่า
น่าจะได้รับความรักมากที่สุดด้วยซ้ำกับหลายๆคน
มันก็เท่ากันเท่ากันคุณพ่อแม่รักเท่ากัน
กับหลายคนที่อาจจะมีปัญหานะคะวันนี้คุณพ่อบ๊อบค่ะมีเคล็ดลับมาบอกค่ะในการเลี้ยงลูกอย่างไรให้รู้สึกว่าลูกๆไม่น้อยใจไม่รู้สึกว่ารักไม่เท่ากันค่ะ ปัญหาน่าหนักใจของครอบครัวที่มีเบบีมากกว่า1คนเนี่ยคงหนีไม่พ้นความน้อยใจของเด็กๆนะคะที่กลัวว่าป๊าป๊าหม่าม้าเนี่ยจะรักไม่เท่ากับพี่น้องหรือเปล่าแต่สำหรับครอบครัวโกศลพิสิทธิ์ค่ะกลับบอกว่าไม่มีปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นอย่างแน่นอนเพราะหัวหน้าครอบครัวนะคะอย่างคุณพ่อบ๊อบนาทีจะมีวิธีคอยบอกคอยสอนลูกๆทั้ง4เกี่ยวกับเรื่องนี้เสมอเลยค่ะ
จริงๆเราลูกทุกคนรักหมดอยู่แล้ว แต่ว่าการเอาใจใส่ในแต่ละช่วงวัยมันแตกต่างกัน อย่างณชาในช่วงวัยที่ผ่านมาเขาได้เต็มที่เพราะคนเดียว พอมีน้องแฝดปุ๊บก็ต้องอธิบายให้ณชาเข้าใจว่าเอ้ยนี่ได้เวลาของน้องนะลูกทำอันนี้ของลูกไปเดี๋ยวคุณพ่อแม่ไปให้เวลาน้องบ้าง ส่วนคนเล็กก็ตามพี่มา พี่ได้อะไรคนเล็กก็มีของแถมมาให้คนเล็กบ้างอะไรไปแต่โชคดีที่เรามีคุณตาคุณยายคอยช่วยประคบประหงมเลี้ยงดูทั้งร่างกาย เราก็มาพัฒนาด้านสติปัญญา ด้านอารมณ์ ด้าน การเป็นคนดีสอนในเรื่องต่างๆที่สามารถทำได้ เพราะฉะนั้นมันต้องร่วมมือกันหลาย ๆ ทาง
เลี้ยงลูกแต่ละคนอย่างเงี้ยพี่บ๊อบใช้วิธีเลี้ยงที่เหมือนกันหรือว่าต่างกันยังไงอะ
ใช้วิธีการเลี้ยงที่คล้าย ๆ กันไม่ได้เหมือนกันครับเพราะเด็กแต่ละคนแตกต่าง เราจะรู้ว่าศักยภาพของลูกเนี่ยแต่ละคนเป็นยังไงบ้าง แล้วเราก็ไม่คาดหวังด้วยว่า พุทธพร้อมที่เป็นฝาแฝดเนี่ยจะเหมือนกับนัชชา จะสามารถทำได้แบบนัชชาพ่อแม่ต้องทิ้งความคาดหวังนี้ไปเลยเด็กแต่ละคนจะมีตัวตนของเขาเอง จะมีความแตกต่างกัน แล้วก็จะมีความสามารถที่เป็นเฉพาะตัว เพราะฉะนั้นการเลี้ยงลูกมันต้องเลี้ยงแบบ made by order คนหนึ่งก็ต้องทำให้เหมาะสำหรับคนนั้นๆไปและที่สำคัญครับ
เพราะว่าคุณพ่อมีวิธีสอนลูกๆได้เก่งแบบนี้ค่ะไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมถึงมีแต่คนเอ็นดูเด็กของบ้านโกศลพิสิทธิ์
ทดสอบไหน say hello ในภาษาสเปนนิด
น่ารักทั้ง3คนเลย
ใช่แล้วดูปากนัชชานะคะเข้าใจค่ะว่ารักเท่ากัน
<laughs> โอเคค่ะ
นี่ต้องชี้ด้วยใช่ไหมมาที่